มันต้องยากด้วยดิ
จะเอายากไปไหนเบิ้ล
โอ้โห <laughs> จริงๆควรรู้ข้อนี้นะ
เฮ้ยทำไมต้องรู้อ่ะ
เพราะว่าเราเกิดวันเดียวกัน
อ้าวก็รู้อ่ะดิ
อ่ะใช่
มันเกิดอะไรวะ พ่อดูคลิปนี้พ่อดีใจ
สวัสดีครับ Mint Magazine
สวัสดีครับ Mint Magazine ผมเจษครับ
ไบเบิ้ลครับผม ตอนนี้เราจะเข้าสู่คอลัมน์ Mint Talk
และเราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่าทดสอบความใส่ใจครับ ผมว่าผมตอบได้เป็นแบบมาตรฐานเบื้องต้นแต่ว่าไบเบิลเนี่ยจะชอบถามคำถามยาก
อืม
ๆใช่
หรือว่าแบบว่าอาจจะแบบว่าถามคำถามที่ไม่มีใครรู้เลยก็ได้
แม้แต่ผมก็ไม่รู้ถามอะไรไม่รู้
<laughs> แม้แต่ตัวเองก็ไม่รู้ <laughs> มันต้องยากด้วยดิ
จะเอายากไปไหนเบิ้ล
ที่มันยากเนี่ยแต่มันตลก
หรอ
แบบถามแบบว่าจะมีใครรู้อ่ะแบบนอกจากตัวเองอ่ะพูดถึง โอเคเสร็จแล้วครับ มี5 เต็ม 10 2ข้อแล้วก็มี10 เต็ม 10 1ข้อแล้วก็8 เต็ม 10 1ข้อ น่าจะได้3ข้อ
เหรอ
เออ
อีกข้อหนึ่งคือคิดไว้ว่าตอบไม่ได้แน่ๆ
ไม่น่าจะได้
เพราะว่าเบิ้ลตอบได้ข้อเดียว
โอ้ท้าทายว่ะมา challenge ว่ะ challenge โอ้โห
งั้นผมเริ่มก่อน
<laughs> โอเค
This morning what kind of drink did I have? Coffee.
Yeah, but what kind of coffee?
It's like tropical coffee ป่ะกาแฟส้มอ่ะ
Yes กาแฟส้ม
เห็นอยู่วางอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็ถามว่าเบิ้ลซื้อกาแฟที่ไหนวะ
<laughs> ไม่นะ
เบิ้ลจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะแต่ส่วนใหญ่เบิ้ลจะกินกาแฟดำนะแต่บางทีก็จะมีแบบหลุดมาเป็นกาแฟน้ำส้มบ้างแต่จะไม่ค่อยกินแบบกาแฟนมไม่ค่อย
อืม อืมไม่เลยไม่โอเคเอาอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้
พ่อพี่อายุเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็คือผมเจอพ่อพี่แค่ครั้งเดียว
yes
มันทริกกี้มากเลยเพราะว่าเขาอาจจะดูเด็กกว่าวัยแต่ว่า
จริงๆเขาดูเด็กเอาไว้
โอเคเพราะว่าเขาดูเด็กมาก
ใช่
ดูเป็นคน active อยู่
ใช่ใช่
พี่ชายคนโตที่สุดของพี่อายุเท่าไหร่
โตกว่าพี่4 ปีก็36
พ่อของพี่เจตอายุ58ปี
no
ใช่ไม่รู้ว่าเชียว ไม่เว้ยอย่างนี้ละ
เฮ้ยแสดงว่าพ่อพี่เด็กกว่าวัยเยอะมากเลยนะเพราะว่าผมอายุ70
ว้าว หน้าเด็กมาก ใช่ ใช่คือบอกว่าเขาดูเป็นคนแบบว่า active มากเลยดูแบบยังแบบกระฉับกระเฉงแบบว่า
58 พ่อผมต้องดีใจ ใช่ เพราะเขาออกกำลังกายตลอดเลยเงี้ย
อืม
พ่อดูคลิปนี้พ่อต้องดีใจ What day of the week
Was I born
was I born อ๋อ
เกิดวันไหนของอาทิตย์จริงๆควรรู้ข้อนี้
เฮ้ยทำไมต้องรู้อ่ะ
เพราะว่าเราเกิดวันเดียวกัน
อ้าวก็รู้อ่ะดิ
อ่ะใช่
มันเกิดอะไรวะ
<laughs>
พฤหัส
ใช่ใช่
เบิ้ลเฉลย
เมื่อเช้าพี่ใส่รองเท้าอะไร รองเท้าแตะปราด้า
Yeah
อ่า ปราด้า
Prada เข้ากับลุคมากๆ Which hospital was I born in? โอ้โหเบิ้ล
<laughs> อันนี้ไม่รู้แน่นอน
มันก็ต้องเชียงใหม่ปะวะใช่
ใช่ แต่ว่าโรงพยาบาลไหนที่เชียงใหม่
โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> เชียงใหม่มีโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่มีปะ
มีแต่ว่าไม่ใช่
โรงพยาบาลนิมมาน2
<laughs> อันนี้ไปไกลแล้วพระรามสอง
ชื่อพระราม2เลยเหรอ
โรงพยาบาลรามาสอง
เฮ้ย อ๋อเหรอแต่อยู่เชียงใหม่
อ่า ใช่
แต่พระราม2อยู่กรุงเทพนะ
หรือว่าไม่มีพระวะหรือว่าแค่แบบรามาสอง
รามา2
ใช่
อ๋อ
หรือว่ารามวะเชียงใหม่รามเชียงใหม่รามสอง <laughs> เดี๋ยวตัวเองยังไม่รู้เลย
พี่เกิดโรงพยาบาลอะไรกรุงเทพ
โรงพยาบาลกรุงเทพใช่ไหม
ในกรุงเทพแต่ไม่ใช่โรงพยาบาลกรุงเทพ
ส่วนโรงพยาบาล ที่อยู่ใกล้สาทรอ่ะไอ
เซนต์หลุย
สมิติเวช
สมิติเวชไม่ได้อยู่ใกล้สาทรเบิ้ล
ไม่ได้อยู่ใกล้ใช่ไหมโทษทีผมเป็นคนเชียงใหม่ครับผม
ไม่ <laughs> บำรุงราษฎร์บำรุงราษฎร์
บำรุงราษฎร์โอเค
ต่อที่เบิ้ล
อันเนี้ย What is my birthday ผมไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
ก็ไม่แปลกแต่เบิ้ลเกิดวันคริสต์มาส
เดาว่าคือแบบมีวันเกิดเร็วๆนี้ใช่ไหม
ไม่เกิดไปแล้วผ่านไปแล้ว
แบบว่า 2-3 เดือนที่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่นานกว่านั้น
April 9th
ใกล้แต่ไม่ใช่ไม่ใช่
10 11 April 8 <laughs> Oh second April อ่า
แต่วันที่2 ใช่
วันถัดไปจาก April Fool ไม่เก่งเรื่องวันเกิดครับผม
อืม
อันนี้ยาก
ไหน
My favorite football player
อ่า
คือไม่รู้จักชื่อแต่ว่ารู้จักทีม
ตากล้องรู้ ตากล้องรู้
ลิเวอร์พูล
อ่า
ใช่ไหม
อยู่ในลิเวอร์พูลแหละ
ยุคไหนอะไม่รู้ผมไม่ติดตามลิเวอร์พูลผมรู้จักแต่แบบ
แต่เขาดังนะคือถ้าพูดชื่อคือรู้จักนะเป็นแบบ
แมนยูอะ เขาเปลี่ยนทีมเขาอยู่ในยุคนี้ไหมหรือว่าเขาแบบ อยู่ในยุคแบบคลาสสิกเลยอะ
อยู่ในไม่ถึงกับคลาสสิกอยู่ในยุคที่เราเกิดมาดูทันเป็น legend ของลิเวอร์พูลเลยคือเขาเป็นคนดังอ่ะคือถ้าเขายุคเดียวกับเบคแฮมมาแหละ
ยอมแพ้แต่ผมรู้จักผมรู้ว่าเขาอยู่ลิเวอร์พูล
สักชื่อมึง
โอ้โห
ลิเวอร์พูลสักชื่อ
เดี๋ยวมันอาย <laughs> เดี๋ยวอายเดี๋ยวอาย
รู้จักใครอยู่ลิเวอร์พูลปะ
ไม่รู้จักใครเลยผมไม่ติดตามลิเวอร์พูลเลย
สักคน
เจอราร์ดเจอราร์ด
แย่
อ่ะ
สตีเวนเจอราร์ดเคยได้ยินปะ จริงไหมเนี่ยไม่เคยได้ยินเหรอ
โอเคติดตามแค่แบบแมนยูกับ
แบบมาราโดน่าอะไรเงี้ย
ใช่มาราโดน่าเพเล
เชียร์ผิดทีม
<laughs>
เชียร์ทีมไม่
ไม่ถูกกี่ข้อนะจำไม่ได้
เบิ้ล
ไม่
ถูกข้อเดียวไงเห็นป่ะเหมือนที่พี่บอกเบิ้ลถูกข้อหนึ่ง
ถูกสักข้อเลยพี่ อ๋อถูกข้อเดียวว้าว
พี่ถูกสองข้อปะอ๋อไม่ถูกข้อเดียวเหมือนกันว่ะ
เออถูกข้อเดียวว้าว ชอบ <laughs> ชอบ
สนุกดีอ่ะ
มันดี
อีกสัก10ข้อไหม
อยากถามอีกเลยอ่ะมันกวนตีนดิ อืมรู้แต่ว่าแบบแต่ว่า
ก็เพิ่มขึ้นนะ แต่มันเป็นข้อมูลที่แบบ
ข้อมูลที่แบบเออจะไปรู้ทำไม <laughs> ใช่ไหม
ไม่ ได้ personality ขนาดนั้นนะ ก็เสร็จไปเรียบร้อยครับผมก็ทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นในข้อที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน
อืม
นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ยังไงฝากผลงานพวกเราด้วย พวกเราสองคนอยู่ในซีรีส์ 4 minutes นะครับผมตอนนี้ตอน on air อาจจะจบไปแล้ว แต่ว่าสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน
ใช่ครับผม
Viu นะครับ ของเราเป็น Viu Original เลยครับผมไปดูได้ครับ
Yes. And for our Mint Talk Volume 24, guys, don't forget to check it out. And we'll see you.